ที่ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองกรปีสแนวบันน้เข้ามากาแฟกดเลยก็ใช้กระดิ่งแต้มกระปีได้พี่น้องไม่ิด้มีเข้าดงมด้พี่น้องฟังซองกรปีกับหากระพานพี่น้องโฆษณาหากระเข้าที่ว่าโฆษณาเข้าก่อนนานนี้นะแมนซองกระปียังไม่ได้ผ่านพี่น้องยังไม่ได้เปิดอนุมัติเดี๋ยวมันนี้ฮาชิมาสลองกับบแจยก็สลอยงเมื่อกี้ก็ได้ไปซื้อต่ำไปแวะซื้อต่ำพี่น้องหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวปันนี้เดี๋ยวไปเบิงน้ำกันพี่น้อง พี่น้องมาแจกกันซะเลยข้ากับพีซื้อมาเมื่อกี้นี่บายดีพี่น้องบายดีวดีมาฉลองเล็กๆน้อยๆพี่น้องมีข้าวดีมาเนี่ยนะฉลองยังก็กระปิช่องยูทูปหากระพานแานแลนดแต่ก็ยังประเด้ยืนแบบร้อยเปอร์เซ็นเอากะพานหนึ่งพันคนนั่นแหละชั่วโมงชั่วโมงโอ้เดี๋ยวไปนอนพี่น้องหาตั้งกล้องก่อนมาเด้อท่านผู้ชมเด้อมากินน้ำกันเด้อ มาพี่น้องมากินกน้ำแกงมาดูเลยผู้ชมเดินมากินันต่อตใจกับเบืสบายมาตั้งอันนี้สลองปอะไรสล็อปพันหนึ่งพันคนติดตามพี่น้องครับสี่พันชั่วโมงไปลองกน,นที่พูดท่านได้เถื่อเนาะศูนย์กรลไรอย่างพี่น้อ,นองติดเดือนหยุดห้าเดือนพอดีเข้าห้าเดือนดีด้วยแจกัน ยังมีคนให้กำลังใจตลอดใช่นหมครับใจทุกๆท่านเลยมันเป็นควยไปจัาเดือดน,นะเห็ดนะชีเดือนก็ดีขัาวห้า,าเดือนได้การเยืนผนะ่านมนีพี่น้องโฆษณาจะเข้าจะไปตัดโฆษณาเองไหมมันนี่มันเป็นโฆษณาเขาเลยหรอเป่ใช่วร์ๆได้ก็ แต่ว่าที่ได้ไปได้ลงมานี่ได้สีห้าเดือนลงมาเนี่ยเริมม่มเริ่มเริ่มเริ่มเฮ็ดจ้องมาเลยหอดบอกจังปีนี้เข้ามาเดี๋ยลงมาน่าจะประมาณหกเดือนดึงปีนะมันคงค่อยอาจจะทอมาร์ทฟูแต่ว่าต้ใช้เวลาแค่สามเดือนเท่านั้นไม่ได้ได้อะไรสนใจฟางระบบตรงเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันแปนอดอีกนใจยัง มันใส่อะ้รสําเร็จติดตามอะไรละประมาณเจ็ดหลอดถูกเจ็ดหลอยแต่พี่แชร์ให้ไราเป็นหงจ๊ะเป็นลอยไปเก็บไปนี่จะต้องขอบคุณขอบใจหลายๆท่านผู้ชมเนาะคอยติดตามและให้ความใจตลอดเลยนะครับผู้ทีมบอกว่าที่ว่าเขาต้องเขาติดว่ายินเพชรไส้ยอดผู่ยอดวิวถึงจะหน่อยก็ยังมีผู้ อ fc ตัวยงเพราแหวพี่น้องยังให้กรลังใจมาตลอดก็ได้กรลังใจจ้กไปนี่ขอบขอบคุณขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจแต่ต้นจนมาถึงมือนี้พี่น้องเตรียมต้นน้อยแต่มันก็ยังมีกินกันพี่น้องกินอะไรบุปผาหรือเปล่าไกงค่ได้บอกให้เบอกไงไรกไนมาถึง ใจและคนใจกินตามตสบายเลยกินกเนื้อออกเลาะใจกับบสบายไม่ตู้กับบสบายสโลยกับบสบาย,ยแต่เปลี่ยนไี่ชนเมื่อวานนี้น,น,น,นอ,อน,นตัดฝนตกรู้ว่าีอ้าวไู้เรือรอนื่วันเนี่ยไม่กูดูเลยนังอากาศเมื่อวานเนี่ยหรอพาไปเปิดประตลมกับยังฮอนแตัดเป็นย่างไปในงานตัดสนใจนอนต้มมะฮ่มอนี่ยรู้ว่ตัวที่เย็นอยู่ยใส่ คุ้มกู้อ่ะสนใจอานทําการเงียนเป็นออยังไงล่ะเจียูจ้ะกรเียนจะไม่กระฟังเงียนหลยได้พะงเียน,ลยน,นหลมืออเ,หเห็ดส่วนมันตัวเห็ดส่วนมันนีป่อเราปลูกใครเห็ดนะเอาอะไรัวเมื่อกองที่มีกรานด้เห็ดส่วนมันหมดแล้ว เมื่อตอนทีบุคคลหนึ่งนะเนี่ยเขาปลูกมันโแล้วมห่วงดยเลยมันเนี้ยข่วงนะเห็ดกำลังใบบ่ใช่กระเมกินหี่ยเด้อดรูปภามชุมในเมื่ออย่างบ้านแทนคุณพ่อแม่ เสง่เงี้ยชาวเ็อย่างนี้แบบเจต้นยาแต่หน่าจะดูคนได้เน่ะพ่อจะเป็นได้เลยนะพ่อจาพ่อว่าพี่คนลนแล้รเราไปเยอะหืนจะเมื่อไ่เยี่ยมรไม่ไปหมดเลยไม่ได้ไปเห็นอยู่นอนเาไปเยี่ยมนอนเราถ่ายยเบิรงจอไม่น่าเขาแม่เลยไปเลยปิดยาจะพาไปเด้นใกล้ ไนผิงในกพ่อพี่น <ian> <laughs> <laughs> ้องกนเลยกระดึไกแม่จะว่าเราเป็นเราตีพ้่นบอกอก็สนใจนว่เราไดีตนเราเป็นนด่แหะนะยื่เราตีตีเนาะกำงคนเฝาเฝาลาวน่ะไลยเพราะนั้นน่ะเราเราไล่ตีมัดกันก่อน ก็ตอนแรกไปเจอเจ้า,จาแรกตอนแรกไปซื้อทำไมซอยแตนน่นั่นพ่อจะเป็นดนลุลหเปล่าคนเราเดี๋ยวเป็นประมาณหลายปีอยู่นะเป็นก<ม>็เป็นอะไรเราเป็นอะไรเป็นจันจะเป็นในในิจันไปดิจ้ายังน้อยปุเนาะตอนแ้กไปเจอตอนนั้น,นพ่อจะหดกับมาอยู่น้ำเงินหลังนี่ยดลุลระเบิด หลนแสดงว่าระยะเวลาตอนนั้นครับเลยไปเจอแสดงว่าเจ้าต้องได้สู้ชีวิตมาตลอดได้ไปหาแล้วไมมหาแย่างปลาไข่ด้วยนั้นตอนพ่อแม่เจ้าอยู่นลำกันแต่ก้อนนั้นพากันนี้ให้บริจาคแม่กันนี้ให้เราจะปูกล้วยพอได้จ้ะพอเอาปูกล้วยเราจะเอาก็ะม่เราเมลหน้าให้นั้น แล้วตอนตอนเฮ็ดนั้นท่านพ่อเจ้ากุ้งกุ้งจะเฮ็ดหน้าเฮ็ดให้พ่อแต่ะทาบริยุทธเข้าวอิตะก,กี้นะโดยบริยุทธทำไรโดยพ่อเขาอูเราหเรางเง,เง<ม>ินเก่งพ่อเจ้าหาเงินเก่งอยู่นเนาะโดยเราขายกล้วยเตี๋ยงกับซีก็ค,คือกินตลอดแต่เราพอเราเปลี่ยนนั้นนะเราเริ่มจะได้จากเปลี่ยนจากเปลี่ยนนั้นนะเราเป็นเราไป จากเราไปไหนเราไปบนดูเวียดนั่นแหละเราไปเราไปลองมงดูมึงว่าว่าทำเสร็จแล้วดยไปเงินหมู่เราเราไปเป็นลิ้นใช่บอโดยแม่เกาะเมืองน่ะเมื่องเราเร่านาวเราบอกอะเราบอกทำไมเฮาอะมีตำรวจจะจับเราเขายังจืดเลยแมวสตีสตีเริ่มเพี้ยนแล้วแล้วว่ามีตำรวจที่จับเราสิบอกโดยแล้วก็ไมเฮาอะใช่เป็นไงอะ คุณเดือนเฮาน่ะพอเขาขึ้นเว้นแค่นั้นแล้วนอนอะไรแล้วนอนสั้นแล้วหนาวแล้วเป็นไข้เราไม่ได้เป็นไข้แล้วนอนหนาวซื่อโดนโอ้โเรามาเรามาหอดปุ๊บเลยเราไม่ได้เรามาหอดแล้วเราเราจะไดนเราแบบแล้วแล้วเป็นยังงั้นโดยเราเราเรามาบอกแม่เฮาว่ะเม่ีตำรวจจะจับเราหรือเปล่าพราแม่เฮาว่ามีแล้วเรานอนอะไร นอนเพราะนั้นเราย่างไปย่างมายืนน่ะเออย่างตลอดเลยเริ่มหวนว่าจะๆเนาะโดยย่างตลอดเลยย่างแล้วก็บอกคนเดียวอืมจักระวังนั้นบ่ค่ๆแล้วแม่จาได้แม่จว่าแม่เฮาก็ย่านสิบ่บอกคนคนมาเฝ้าลายคนเฝ้าอือเต็มเฮือนอยู่คนมาเฝ้าแออก็ย่างอยู่ล่ะอือย่างไปย่างมาพอรู้สึกจะเป็นได้ตอนนั้นน่ะลูกเอานั้นเฮายังน้อยบูยังมีลิ้น เจ้าปีส้ใจตอนพ่อเป็นนะประมาณชิปีนี่ช้ำบักมัดเงี่ยมัดบกโดยที่เขาจื้อเขาจื้อบางทีเขาลืมบางทีเขาจื้อแสดงว่าตอนเขาไปเจอเจ้าตอนนั้นเขาเจ้าปีถูกใจอยู่ข้งนอยอยู่ไอนนั้นปีโดยจักปีแล้วลืมประมาณก็เกือบเจ็ดปีก่อนปะเราเป็นเจาปีชิปีแล้วพ่อเป็นนะ แ่แสดงว่าเจ้าสิบสองปีสมใจมันบอกสำเร็จไปเจอเจ้ามันบอกเจ่าสมใจสิบห้าปีเลยเฉลี่ยสิบห้าแล้วสมใจห้าก็จะให่อนที่กับบูและบ๊อดเรื่อมันโน่หน่สิบปีบ่กสิบห้าเด็กบ๊อดอยู่สิบห้าแล้วสมใจเป็นบ้าแล้วเฉลเนาะจังหน่อยละต่อมเลยบ้าสวย่างทวด้ออตัเต็มมาเอ้ยนั่งนั่ง แล้วตอนอนาระวางนั่นแหละมันนีแม่เริ่มแม่เร well ิ่มแม่เริ่มแบบพ่อเริ่มสติต่บอโบปกติอ้วแหละแล้วแม่เจ้าอนยังยูฮันยูก่นเลยไงแต่เฮตุที่ปับมาอยู่เหื่อหลังยอนยอนแบบเบาอาเฮาอาเฮาเราแบบรบปัญญาแล้วเราเชื่อสติแล้วเราไล่ตีแม่เฮาตลอดกลาคืนเฮานี่ตลอดเลยตีเยอนกับแมว อันแม่นแม่นแท้บอกคือแบบเพิ่นเว้าเนาะอันนี้เฮาก็อนุญาตเนาะแทนบ่แม่นความจริงคือแบบอ่าอ่าเนาะอาวเนาะอาวเนาะน้องพ่อเนาะเลื่อนอาเนาะแบบเราแบบชั้นซีบุรีแล้วก็เริ่มอยากคืนใจอีหยังเด้อนี่มีบ่ไปบ้านเว้าแม่นบ่กแมีเราแบบเราไล่ตีจืดๆเราตีแบบไมอยู่อยู่ในเฮือนเล่าแต่พิ่เราจืดๆกันเนาะเออได้ยินได้ยินแต่ชาวบ้านมันเล่าแต่ว่ามาเฮากะ เข้าใจกันบ่หรือเ่เข้าใจกันเออมันไล่ตีโยไปจะอยู่คนอยู่ได้เนาะอือือปนัณนกัสตีบุรีกันกกินยาุด้พอเขาเขามัดแต่เราเราเขาได้มัดบเราเราเรากินยาพอเฮาแบบเป็นแบบเป็นเราเองเบัตรบตเป็นบัตรบุเป็นคนกินยาเนาะแต่พอเจ้านุ่มเราเป็นสตีปุรีสเป็นพ่อเป็นกินยาเนาะริภูยาตั้งปินทเราภาษาบ้านบ้านเท่านี ก็หลวงพ่อเจ้านี่พิกวานเขากว่าแม่บิดพึก้องเขาคันนั่นนี่ไงวใส่วิจารณญาณค่กท่านผู้ชมความเชื่อสนุกคนไปน้องคือบ้านนี้เขากับมืมันพิสูจน์บ่ไดเด็ดบุมีคือมีบุมีคือมีมีหมอยงผู้จักสมใจมาต่ดดนทิกกี้หันล้มกันหาเ่าเข้าใจเนาะแต่เนาะเจ้าเริ่มเข้าใจขึ้นแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ถามเจ้าตัวนี้แต่เจ้าเจ้าก็เพราเข้าใจง่ายนี่นองจิตใจ พี่กี้พเข้าใจว่าส่วนใหญ่ม่พวเข้าใจบันไดพี่ๆแม่หนี้เข้าใจเมื่อเดินมาเป็นอีโฮบดล่ะภาษาลาวเงียนเอาภาษาลาวคือว่าไเฮาต้องหาเงินหาความเมื่อนามเมื่อไหนอนาคตเฮาค่อยฟังงานเฮาต้องได้หาเงินนํากันอยู่แล้วนะแม่เบิร์ดแต่เจ้าต้นภาษาลาวนี่เจ้าฟังยากแม่นบ่แล้วเจ้าอ้าเจ้าอยากอธิบายเจ้าแต่เจ้าอธิบายบ่เป็นแม่นบ่แห่เราก็บ่เข้าใจไปก่อน นี่จุมใจเรื่องเก่งขึ้นหลายและท่านผู้ชมท่านผู้ชมติดตามน้องจมใจตั้งแต่องสอลายแรกๆพี่น้องพ้าว่านั่นกันเขาไปย้อนกลับคืนใหม่แล้วก็อยากฟักๆเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งซองกับปีลหลยๆล่ทานว่ะอันบบเห็นซองสลอยพี่น้องลองพิมพ์แลวกับยกเลิกแล้วลลติดตามไหมน้องเอ้ยมว่าสลอยเลิกเลิกด่นก็เลยแบบจังไงว่าจังไงล่ะเเฮ็ดคลิปดุาเศร้าคลิปดแล้ล มันจะปวแแดงเตือนเดี๋ยวชีก็ลองกดยกเลิกแล้วก็ติดตามใหม่เด้อร์ยกเลิกยกเลิกแล้วอย่าลืมติดตามใหม่เลยนะเน้่ยนี่ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งไปเป็้นจนจบแล้วก็ส่องก็ตี้ส่องเสาร้อยส่องสมใจส่องเบาใจยืมเนี่อเื่อนมาเบิ้งก็ได้เบิ้งส่องเบาใจผู้เดียวก็ได้เอาพี่น้องเอ้อันนี้ก็ฟักฟักซับนี่ไปก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือสลองหนึ่งพันซับสะไคครับ สี่พันสวงของกล้องซ่องก๊อปปี้อ่ะพี่น้องเลยเอาตําตําอยังอันนี้เพื่อนเพื่อนตําอยังตํากระเปียบบ้านเฮาเอิ้นตํากระเปียบถ้าแม่นพี่น้องฟังใครเพิ่นตําอยังล่ะถึงหยุดไปดูเลยพี่น้องกวาดกวาดยวนตํากวาดยวนโอเคพี่น้องเลยคลิปกระจบเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าพิพัฒนประกันใดเทาสี่คนกับกราบขอโทษขออภัยไว้หน้ที่นี่โอเคพี่น้องไปก่อนบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดชอบจะใครไปบายพี่น้องโอเคพี่น้อง อันนี้แม่คลิปสลองซองกัปีเลยว่าคลิปลเรื่องน้องชมใจเรื่องของน้องชมใจนี่กัปีกับบุ้งหู้จะเถื่อใดไปน้องโชยไลนี่ได้สลอยถามกัปีกับเรื่องพ่อชมใจนี่กัปีบุ้งหู้จัหน่อยเลยแต่เรื่องแม่นี่ก็หู้ยังน,นังเพราะว่าเคยไปถามแล้วเนีไปทายคิปกับเราหลายเที่อวอยู่พี่น้องจะไหนก็ขอบคุณขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจก็ปีจนฮอตผู้ติดตามหนึ่งพันคนพี่น้องละ่ะไอชีพันชั่วโมงซองหากระพานมานี่ ขอขอบคุณขอบใจทุกทุกการที่ให้กำลังใจก๊อปปี้เด้อโอเคพี่น้องก๊อปปี้ชิขอไปก้อนมานี่ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแงสุขภาพแข็งแรงทุกท่านภาพบัตรงานก๊นกอปปี้ก็ขอุขอภัยไปนาที่นี่ไปก้อนพี่น้องมานี่บ๊ายบาย